<coughs> สวัสดีครับ เจอซ่องสายไปเล่ครับ เมื่อนี้มาเล่นให้เล่นสวนครับ หาเราเก็บผักหนามครับ คำเลาะที่เหลื่อมสังกัดคำเลาะครับ มากับพันหอยสองคนครับ มันมานมาเลย ยิ่งย่างเดียวครับ เดี๋ยวเราที่ตามมันครับผักหนามเขาจะได้จะกำสองกำบ่
คือนะคำหลอกคำหลอกเลาะเอง
เลาะอย่างเดียว นี่ครับ หาไปน้ำขอบนี่แหละซื้อนี่ก็มีบ่มีบ่ ฮะฮะ
นี่เริ่มมันเริ่มกันแท้ฝากกันขอไปเบิ่งแล้ว
ขอไพ่ใหม่เพิ่นพูด
นี่ครับขอไปกันหลังนี่เลย
เราติดตามครับ ไปเรื่อยๆเนาะไปก้อนเลย พูดไกลๆพูด แห้งๆหมดแล้วครับมองมันกันเลย เดี๋ยวภาพไปย่างแล้ว เล่นไปน้ำเนาะ บรรยากาศร้อนๆเนาะข้าวแรงๆครับ บ่แรงบ่ได้ดอกสี่โมง หาอยู่หากินนะครับ บ้านๆนั่นนี่แหละ มีอะไรก็กิน ไม่มีก็หากินครับ ยังไงครับ ตกใจนก ปะ เดี๋ยวพ่อกันอยู่ป่าผักหนามนะครับ โอ้ นี่ผักไผ่ครับ เอาคือเอาได้นี่ก็เลย ว่าฮิ เก็บเอาเลยครับไม่ต้องรอเกิด เนี่ย เก็บเอาเลยไม่ต้องถ่า ตามที่ยอดแนวกินเนื้อครับ ลวก ตำมันคงแสบๆนะ ปลามันก็มีแต่ว่าพอเอาเอาเก็บไปซะกัน คว้างๆเป็นเหมียงครับเหมียงเง่าเลยมาจากจากคู่วัด อ่ะ พอปลาผักหนามในไทยเบิ่งครับ ปลาผักหนาม ในตำนาน ตัวอ่อนๆโอ้มีอยู่ เอาตรงพี่เอาครับ อ่อนๆเลย ครับยอดอ่อนๆอุลวอุลว นี่ ก็มีอยู่ครับก็ได้อยู่ได้กินอยู่ ยอดงามๆครับอ่ะ หลายเติบอยู่ ก็ได้พี่เอาเนาะ นี่อยู่ ก็ได้เล่ม
กล้าบ่สุดยอดครับพี่
พอดอนนึงแล้วเก็บผักน้ำสักแป๊บนึงเสียทายเบิ้งครับ
ก็กินเลยได้อย่างนอน
น้ำเฮา งามครับ ดอกไม้กัน
งามเลย
อ๋อ ใส่ถุงไว้เลย
ว่าถูกตรงนี้ว่าเนี่ย
มัดไปนะต้องมัดบ่ เออ
มันอะไรเลย
ใส่แล้วครับเก้าบาทแล้ว
ดูมันจะหาได้สิบเก้าบาท
ไปต่อ มาบ่ขายเนาะ
เก้าบาท
เป็น ปลาพักน้ำปลาบัวครับนะ ปลาบ่อน
วันนี้วันที่
ไปเรื่อยๆเฮา หาอยู่หากินเนาะได้ยังเก่าครับมือ
งามจริงนะ มันก็จะว่างามเลยสิ
ที่เบิ้งเลย
ปักมือเลย
นี่ครับมันอยู่ทั้งหมด
อยากนอนนี่หนาคนติด
เอาเราติดตามครับ เราไปเลาะกัน บวกไม่กัน นี่เห็นเป็นน้ำค่ำ อยู่น้ำค่ำเลยเป็นค่ำประกัดครับตะเกา ทั้งทึ่งเนี่ยเราติดตามครับเดี๋ยว พ่อบวกไม่ได้ทายเบิ้งครับ แล้วป้าหนึ่ง นี่ยอด
งามขนาดนั้น
นี่ครับ สามสี่ยอดโอ้ยงามเลย เก็บ นี่ มือหลุดลงไปเลยน้ำบกเกียว
เรื่องที่งามจะเกิดแล้วเลย
แหมมองไกลเลยครับ
ว่าจะอ่อนเดิน นี่อย่างเดียวเลยจริง
ปล่อยบวกหนึ่งแล้ว ยังคาบน
อืม
ปลาปลาด้วยเนาะ โอ้อากาศร้อนๆครับมัน กินน้ำลง แต่เก่าเป็นปลาพักน้ำเบิดกับสายเนี่ย แบบ ไผก็หากินได้ครับไม่มีของไผ เป็นสาธารณะ นี่เราพวกคุณ อ่อนเสียเกิน
แล้วก็
แม่น ยังหลายเลยวะ นี่เบิด นี่หน่อย นะครับอ่อนๆเลยตะเมาะแต่แม่ รุ่นนี้ครับผมหมัก หวาน
หาหาอยู่นี่ว่างมากมั้ง
บัว ใบตะหมองไงมัน
กูบอกยิงกับพ่อแล้วเห็นไหม
ห่อนครับ ไปเลยแล้ว
พ่อยิงเรื่องนี้กูยังดูสวยอยู่เนาะ กินที่ก้อนยัดนี่แล้ว
ที่ดูได้ดีนะ อยู่ลึกๆ
มันมาน้ำยางของเย็นเลยแต่ห้อง มันตำรวจไปยังเขาก็ย่างไปหาแล้วป่านนี้ไม่อยู่ในสายอยู่ใน
หาบางคุณอย่างที่
มันตำรวจเขาย่างจับไปแห้งไป
นี่ครับแม่งบักใจเลยตรงนี้ ทำมีปูเลยนะ
ย่างขึ้นเดี๋ยวต้องง่วยเยอะ
ดอนเดียวสองคน
ขึ้นยังไม่ได้มา
นะ นี่ครับ ดอนนี่ได้หลาย โอ้ได้ก็ยังสีเต็มถุงครับ ไก่แล้ว เกือบเต็มแล้วโอ้ยเนี่ย ครับเลาะเบิ้งไม้กันแบบที่นี่ ไปเรื่อยครับ ครับ <coughs> ถึงสุดๆแล้ว มีผำผม ผำเขียวๆครับมีบ่อนหลากหลายอย่างครับ เศร้าเหมือนจะเข้ากันเดี๋ยว กลับไปครับเดี๋ยวเบิ่งผลงานเขา นี่ เต็มถุงเลยครับ คุ้มค่าครับมือนี่ ครับ ถือว่าได้หลายครับมือนี้มันจะยอดงามมือนี่ครับ อ้วนรัวอ้วนรัวเลย ห้าร้อยก็ว่าขายครับให้ไปซื้อเลย ขายร้อยหนึ่ง นี่ครับ เดี๋ยวไปรังสรรค์เมนูเนาะตอนฮอดบ้านนะครับเนาะเดี๋ยวเราจะตามเบิ่งครับ มีเมนูอย่างเนาะรอเบิ่งเด้อ ครับ
ใส่นะบ่ใส่
ตำหุ่งเฮา เปิดแล้วนะ
มาแม่มากินตำบักหุ่งซะเกิน
ลวกผักหนามเฮาเมนูเฮา
ไม่อยากนะ
มันบาน
หาหมูนี่
ครับ มาเริ่มมาเริ่มกินข้าวกันครับ ตั้งกล้องเข้าไป มีอีกห่อนึง จับปลา
ผู้ใดกินมาม่า
ก้อยใส่หมู
เออเว้ย
ก้อยใส่ก็ได้กินเรา บ่ก้อยผมมีเราเลยเลยก้อย
ก้อยยัง
ก้อยใส่หมูมาแล้ว
ใส่หมู
อืม
ครับ มันเนาะ
อืมมันถูกเนาะ
อืม แซ่บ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 มาได้ลวกผัก
ไม่ใช่ ไม่ใช่ลาตีแล้วไปเทียมไปสุกี้ไปเลย ไม่ปลาขาวมาก้อยแล้วท่านมันมีแพ้เนาะ
อืม
ว่าว่าแม่นะท่านปลาของกู เราขาวกับของกูท่าน กินตับหงสูมือนี้มาท่าน
เดี๋ยวต้องบ้าจริง
ห่อนอุบัติ เอาหอดกระจัดการเลยต้องน้ำ
หัวไก่งานอยู่บนหอรถเนาะ
ค่อยบุกยัง
หวานหวาน
ก็ให้บ้านให้มากิน
นี่เนาะ
โอ้เดี๋ยวเราเปิดเรียก
อันนี้ตัดไม้ตัดหญ้า ไปลงทอดนี่นั่ง
เฮ้ยเห็นคุณเลยเห็น
กินอันซอยมัน มาซอย
สมุนไพร สมุนไพรช่วยเหลือครับร้านยังหอดเพื่อร่างกายเนี่ย อย่างนี้นะ
นี่เลยมันม้วนเนี่ย โอ้ยบางไหนก็เผ็ดแท้นี่
หม่อนใช่แบบ
อ้าว
เดี๋ยวไงมันทำไมมันเจ็บมองอย่างไรหลายอยู่เนาะ
เผ็ด เฮ้อ เผ็ด แกงเม็ดไหลไม่ไหล กินบ่ได้เลยเผ็ด เบิดท้ายแดก
ก็เกี่ยวกับมีแล้วเราไม่ได้หอมดอก
เที่ยวเที่ยงไรไปจุ่มเที่ยววะ
ไม่พุ่งเลย
ห่อนเนี่ย
แหงเรียงเรียนหาเนาะเรียนหาเรียนเรียนหาหนาเรียน เหี่ยวเบิด
ที่ได้เลี้ยงไม่จงวะ
อิหยัง
ได้ไหม
ทำไม
จะเฮิงเหรอ
ทำหมดแล้ว
อืม ไฟไหม้ป่าบ่
ไอ้นี่บ้านเพิ่นว่าพูดตลาดบ้านน้อง น้องสร้าง
ครับผมไม่
เสียงลำไง
ไหนไม่ไฟเป็นไงฮะ
ไม่พอวันอะไรอย่างเงี้ย
พ่อบ้านเฮาน่ะ
ปัดปลายเนาะ
อืมพ่อวัดป่า
อิหยัง
ก็เลยตัดใหม่เขาทำก็คือ
มีโควิด
เขาทานบอกคนเหรอโอ้โห
เป็นแต่นายนอกประเทศมันตายหลายๆบ่มีคน
อื
เงินตำรวจว่าเนาะ ว้ายคือมันใช่หมา
มันหลายโพด
ไม่อยู่กับเด็กกับยา
เล่นบัก
โอ้ โอ้ยยังกระดอกเลย
สดๆแซ่บมาหุ้มหอยมั้งแล้ว
เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงเลย
เนาะ
เลี้ยงละ
เฮ้ยสิตึงนะ เพื่อนมันไปนะ ไปเพราะเอา
หอย
มันมากเลย
มึงหอยอยู่อัน อันอัน อยู่ไสก็บ้านอันทางนั่นมันบ่มีดอกพี่น้อง
นั่นระบบดูอ่า
ไม่บ้าน
อืม
โอ้ย ไปละนี่
โอ้แต่กันนะอยู่ของน้ำ
หาดน้อยน้อย
ควันดี
ใส่จะกระลวกเบิดอันนี้เรื่องเสีย โอ้ผมว่ะ
ไม่ลวกขึ้นไปเนาะ
เล็กน้อยจะต้องไปเมียทั้งหลายหรอก
ไหนข้างไหนก็มิด
เป็นเฮียนผู้แก้วบ่ อีน้อยๆก็มาแล้วเด้
โอเค
เขาก็ยังว่าคือเก่าหั่นตั่วมันบ่อยู่ อืม เจ็ด
มันอยู่นี่เฮากันเนาะ
มกหยังเปีย
เนาะ เนี่ย
มกหยังวะ
หมกแมว
มาขนาดนี้
ว่ะ
แมวอยู่
ว่ะ
หกเจ็ดน้อย
ลากินแล้วกับลากินกับหมกแมว ลาจะบอกน้ำพ่อบ่นี่เหรอ เอาอยู่ ว่ามันไปจากไหนวะ ท่านจะกินวะ ว่า
นี่ครับ
เพิ่นได้มาเลย
อุ่นปุย
มาหมดหัวหนึ่งเนาะ หิวของแห้งแล้วเมื่อยเฮ้ย แดดกระแดด
มาซาก็นี่กินมาม่าอิ่มเลยเตย
ห้าปียังทำมาหรอกเจียวอยู่
นะครับสุดยอดครับมื้อนี้
ย่านได้ไปหาดอกกระเจียวตืมสิ
กินสดๆเลย เอามาเลยที ฝากติดตามน้องสายไปเลยครับเจอคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ